ผู้ชายคนนี้น่าสงสารจัง เขาไม่ทันสังเกตแล้วก็ตกลงไป โคลนเหลวร้อนนั้น ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีก็ถูกกลืนกิน เมื่อมันสูยิ่งดิ้นรนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วโคลนที่อยู่ใต้ดินก็กลืนกินเร็วขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ลูกชายของซองแทอยู่บนตึกรีบวิ่งมาช่วย เอื้อมมือไปคว้าพ่อแต่เอื้อมไม่ถึง โชคดีที่ดงวอนเพื่อนของเขาอยู่เคียงข้างฉัน ดึงเชือกลงทันเวลา เห็นพ่อกำลังจะถูกฝังทั้งเป็น ซองแทไม่ได้คิดมากรีบกระโดดลงไปเลย แต่เพิ่งได้เชือก แล้วเชือกก็อยู่อีกด้าน พังกระทันหัน เพราะไม่มีเชือก พ่อลูกยังติดกลมเกลียว เริ่มดึงลงเร็วขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกเหมือนกำลังจะโดนโคลนกลืน ท่ามกลางความโกลาหล มันสู่ใช้กำลังสุดท้ายของเขา เวลานี้เขาทำได้เพียงยกศีรษะของลูกชายขึ้นสูง เขาต้องการให้ลูกของเขามีโอกาสอยู่รอดอีกหน่อย แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ยื้อต่อกับพลังแห่งธรรมชาติไม่ได้ พวกเขาคงไม่รอดอย่างแน่นอน เมื่อเขาสองคนค่อยๆจมลง ดงวอนบนฝั่งดูเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างได้ เห็นเขาเอาแต่เก้าอี้ วิ่งลงไปโยนขึ้นสองสามหน้าต่าง โคลนเหลวลอยลงมาอย่างรวดเร็ว ภายใต้ความช่วยเหลือกุดของเพื่อน เขาสองคนได้รับการช่วยชีวิต แต่ที่สิ้นหวังคือจุดที่พวกเขายืนอยู่นั้น อยู่ใต้ดินลึกห้าร้อย เมตร อาคารหนึ่งหลังตกลงมาด้วยกัน อาคารทุกคนกระทบที่หิน ทำให้อาคารติดกับริมผา สิ่งนี้จะลดความเร็วของการตกลงมา ทำให้พวกเขาโชคดีที่รอดมาได้ แต่มองดูทะเลสาบใต้ดินที่ไร้ก้นบึ้งนี้ และยังจะมีอาคารอื่นตกได้ตลอดเวลา
Your journey begins, young gamer, out your gender and so your destiny is.
เพื่อประโยชน์ในการช่วยชีวิตผู้ติดกับดักกู้ภัยใช้เชือกผูกติดกับตัวแล้วค่อยโดดลง แต่เพิ่งลงไปไม่กี่เมตร จากนั้นหน้าผาที่ไม่แน่นอนยังคงตกลงมา เนื่องจากเกิดดินถล่มรุนแรง พร้อมกับหินก้อนโตและอันตราย พนักงานที่ช่วยไว้ก็ต้องปีนขึ้นไปก่อน พวกเขาใช้โดรนติดกล้องบินลงไปสำรวจ แต่เมื่อเครื่องบินลงไป จากนั้นความลึกของบ่อน้ำก็เกินจินตนาการของพวกเขา แน่นอนไม่นานหลังจากนั้นเครื่องก็ขาดสัญญาณแล้วก็ตก ตอนนี้คนในบ่อใต้ดิน ตรวจพบโดรนพวกเขามีศรัทธาทันที ตัดสินใจที่จะแบ่งกันตามหาเครื่องมือ คนสองคนในกลุ่มเริ่มค้นหารอบๆอาคารเพื่อหาวัสดุที่สามารถนำมาใช้ได้ แล้วเริ่มจุดไฟ ใช้ประโยชน์จากควันที่ปล่อยออกมาเพื่อส่งสัญญาณไปยังผู้คนบนพื้นดิน แต่ความหวังของพวกเขาถูกฝนโปรยปลายดับสูญ เมื่อฝนตกลงมา น้ำบาดาลจำนวนมากบนผนังใต้ดินก็ทะลักออกมา ทำให้หน้าผาทั้งสองข้างล่องลอยไปไกล อาคารเริ่มถนมออีกครั้ง
再次开始了缓缓下。
แผ่นดินไหวรุนแรงทำให้ทุกคนไม่สามารถรักษาโอกาสนี้ได้ ร่างกายก็แกว่งตลอดเวลา พลาดนิดเดียวเดียวคือจบ ทุกคนตกลงไป ในช่วงตื่นตระหนกผู้คนเสี่ยงชีวิตเพื่อจับของที่อยู่ข้างไว้ ฟังมาสักพัก หลังจากรอมาเนิ่นนานแผ่นดินไหวก็หยุดลง แต่บนพื้นดินกำลังกระจายข่าวร้าย เนื่องจากฝนตกหนักทำให้อาคารข้างๆเริ่มเอนตัวลงบ่อ จากการวิจัยถ้าตึกนี้พังลงมาด้วย คนข้างล่างจะหมดหวังแน่นอน เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบเลื่อยยนต์ทันที พยายามมองหาวิธีชะลอการพังของอาคาร แต่ยังไทยเท่าไหร่อาคารเริ่มเอ็นเอียงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งอาคารมีน้ำหนักหลายร้อยตัน ตกลงบ่อ นี่คือภัยธรรมชาติที่น่ากลัวที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง น้ำบาดาลด้านล่างได้สูงขึ้นเรื่อยๆ กลืนทั้งอาคาร เมื่อเริ่มเตรียมการช่วยเหลือ แล้วตึกข้างๆก็พัง เวลานี้คนในบ้านได้ยินเสียง พวกเขาคิดว่าพวกเขาจะตายอย่างแน่นอน ไม่มีใครคิดว่าอาคารหลังอื่นจะล้มลงไป แต่ในความโชคร้ายมีโชคเช่นกัน ตึกนี้ติดอยู่บนระหว่างหน้าผาสองข้าง คนข้างล่างโชคดีที่รอด แต่ตึกนั้นก็เหมือนระเบิดเวลา ตกเมื่อไหร่ก็ได้ ใต้ดินเพราะฝนตกต่อเนื่องไม่หยุดทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น ด้านบนและด้านล่างปนกับดัก ในตอนนี้อึนจูมองถังน้ำที่ลอยอยู่ข้างเธอ ทันใดนั้นเธอก็คิดหาวิธี พวกเขามองหาขวดน้ำทิ้ง ตัดสินใจทำเรือ แต่น้ำไหลเร็ว ไม่เหลือให้ใช้เวลามากกว่านี้แล้ว เมื่อทุกคนพยายามทำให้เร็วที่สุด จากนั้นมันซูก็พบถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ พวกเขามีความหวัง แต่หลังจากที่คนอื่นเข้ามา มันซูตัดสินใจอยู่ข้างนอก เพราะถังเก็บน้ำต้องการคนข้างนอกมาปิดฝา แล้วข้างในก็ปลอดภัย ยังไม่รอให้คนมาตอบโต้ มันซูปิดฝาถัง ในขณะเดียวกันกำแพงก็เริ่มเปิดออกน้ำใต้ดินไหลออกมาเหมือนน้ำตก เมื่อบ่อน้ำสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงบ้านข้างบนก็พัง พุ่งชนถังน้ำ โชคดีถังนี้แน่นหนาแน่นอน คนข้างในปลอดภัย แต่ถังน้ำดันกระแทกเสาเหล็กพุ่งชนถัง ดูน้ำที่ไหลเข้ามาเรื่อยๆ พวกเขาใช้กำลังทั้งหมดดันเสาเหล็กออก แต่มันใช้ไม่ได้ผล เมื่อทุกคนคิดว่าจะตายแน่แล้ว จากนั้นมันซูก็ปรากฏตัวขึ้นทันเวลา เขาเตะถังในที่สุดก็รอดจากการควบคุมของเสาเหล็ก หลังจากนั้นซึงฮนรีบเอามือชกไปที่รูรั่ว พวกเขาหยุดน้ำไม่ให้เข้าได้สำเร็จ เพราะไม่มีอุปสรรคอีกต่อไป ถังน้ำยักย้ายพาทุกคนขึ้นสู่ผิวน้ำ เรื่องนี้บอกเราว่าลำบากสักแค่ไหน แล้วอย่าล้มเลิกความพยายามเด็ดขาด ใครจะรู้บางทีอาจประสบความสำเร็จ